สบายดีเพื่อนพี่น้องผมไปหมดสุขุสุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าภารกิจของบ่าวอ้วนมื้อนี้ก็สิได้ออกไปแจ้งข่าวดีให้กับอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นน่ะเนาะ ก็ซึ่งว่าครอบครัวของอ้ายเพิ่นก็ได้รับการสนับสนุน จากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอีกท่านหนึ่งเนาะก็คือ เราจะไปแจ้งข่าวดีให้อ้ายจงซื้อท่อเพิ่นก็คือเนาะ ที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นก็จะได้สร้าง อุ่งเก็บน้ำ ให้กับครอบครัวของเพิ่นตืมเนาะก็ซึ่งว่า ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ได้แนะนำให้กับอ้วนนี่ให้ไปแจ้งข่าวดีให้กับอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นเนาะมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ไปแจ้งข่าวดีให้กับอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นนั่นโอเคว่าจะเป็นแบบใดเราก็คอยไปติดตามรับชมนำกันอยู่ที่บ้านของอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งว่า ในการเมื่อมื้อนี้ก็จะเอาน้องเคลลี่นี่มานำเนาะสวัสดีเพิ่น
สบายดี
น้องเคลลี่เพิ่นก็จะได้ไป ปรุงแต่งอาหารให้กับ นะลูกของอ้ายเชียงกับเอื้อยเชือดเพิ่นเนาะ ก็โดนแล้วแหละที่ว่าบ่าวอ้วนบ่ได้เข้าไปหา ไปเยี่ยมยามครอบครัวของอ้ายเชียงเพิ่นเนาะที่ว่าบ่าวลีเพิ่นได้สร้างเรือนแล้วก็เฮ็ดโอ่งน้ำเฮ็ดหยังให้แล้วแล้วเนาะลบเครื่องให้แล้วหลังจากมื้อนั้นแล้วก็บ่าวอ้วนก็บ่ได้เข้าไปหาครอบครัว ไปเยี่ยมยามเบิ่งเนาะมื้อนี้ก็สิได้พาน้องเคลลี่เพิ่นนั้นไปปรุงแต่งอาหารให้กับลูกอ้ายเชียงเพิ่นนั้นกินก็ต่างไปเยี่ยมยามเพิ่นแหน่เนาะว่าจะเป็นแบบใดก็ไปติดตามชมกันเลยเพื่อนพี่น้อง ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่าเรือนของอ้ายจงสิโทเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ในเรือนเพิ่นน่ะเอ้า โอ้ เพิ่นจะได้เกาะ ออกมาแล้วเนาะนี่ แล้วเรามายังบ่ได้เราบ่ได้แปลงแบบนี้เนาะ ภาพนี้เราจะได้ก่อออกมาลงมาแล้วพ่อพี่น้องก่อใส่ข้าวออกมาเติมเนาะ อืม เพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินบ่โอ้
โอ้ มาแล้ว
สบายดีสบายดีอ้ายสบายดี
สบายดี
เออเฮ็ดหยังอยู่
บ่เฮ็ดหยัง
บ่เฮ็ดหยัง
กำลังกินกินข้าว
ฮะกำลังกินข้าวอ่ะ
เออ
เขาเอ้
กินข้าวไหม
โอ้กำลังกินข้าวเนาะ
เออ
อ่าสบายดีสบายดี กำลังกินข้าวเนาะ
สบายดี้
โอ
มากินข้าว
กินข้าวกับหยังน่ะ
กินข้าวมันคอมันสิ่งสิ่งงัวนั่นคอไตคอ้
โอ
ชาคอมันกินไหม
เออกินเลยกินเลย
กินไหมน้อง
กินแล้วถ้าน้องกินอยู่เรือนมาแล้ว
กินไหม
น่ะ
โอ้ยพี่น้องเพิ่นกินข้าว
กินไหม กินเลยกินเลย กินน้ำกันนะแซ่บ
อ่ากินเลยกินเลยกินเลย
น่ะ
กินเออ
รู้แล้วมัน
นอนลง
อืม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 
มันรู้
อ่ะ
อันนี้ก็ไม่เนี่ย
กินเลย
เอาลูกน้อยสองคนไปใส่ลูกน้อยอันสองคนน่ะ
เออไป ไปลิ้นเสื้อ
ไปลิ้นอ๋อ
เออ เพื่อนเนี่ย กินไหมบ่ได้กินนะกินกัน
คือเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ อ้ายจงอยู่โทเพิ่นกำลังกินข้าวเนาะ ตอนนี้เราก็สิได้รอท่าแต่ว่าอ้ายจงซื้อท่อเพิ่นกินข้าวก่อนเนาะ
ตอนต้นที่นอนน่ะ
เราจึงสิบอกว่าเราสิบอกหยังกับอ้ายจงซื้อท่อเนาะ
ตรงไปเปิดได้ ตรงที่มันเรียน
โอ้ให้พี่น้อง ตอนนี้เนาะเพิ่นจะก่อออกมาแล้ว ตัวตัวนี้นี่ก่อออกมาหยังอ้ายตัวนี้น่ะ
เออ
นี่เฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดเรือนครัวเด้
เออคนครัว
โอ้ ตัวนี้ที่ว่าเพิ่นก่อออกมาเพิ่นสิเฮ็ดบ่อนแต่งอยู่ครัวกินเว้ยพี่น้อง นี่เรือนครัวของเรา ที่ว่านี่นี่ลาวมุงมุงก็ยังบ่แล้วเทื่อนี่ยังสังกะสีลาวเอาอยู่เรือนเก่ามาใส่ก็จะบ่พอเนาะว่าเห็น นี่ สังกะสีสองสามแผ่นนี่ โอ้ขาดหมดแล้วเว้ยพี่น้อง สังกะสีตัวนี้ไปเอาอยู่ไสมามุง
สังกะสีตัวนี้เสียหมดน่ะ
ไปเอาไปเอาอยู่ทางไหนมามุงนี่
เอาอยู่อยู่เพิ่นน่ะหลังเก่าน่ะ
เอาไปเอาอยู่ทางหลังเก่านั่นมา
เออ
โอ้
เสียหมดนี่เมียงหมด
อืม
บ่พอ
ขาดหมดแล้วพี่น้อง ฝนตกบ่ฮู้อะ
อืมมีคนตกมันบ่ดีแหละ
บ่ดีอะ
อืม
อ๋อ
ใช้ตามวัดเถอะ
อืมๆๆๆๆ กินกิน อืม มื้อวานนี้น้องมาอ้ายอ้ายไปอยู่อ้ายไปหยัง
เออ
ไปไร่เต้
เออไปให้
วันนี้ บ่าวอ้วนมาหาอ้ายจงซื้อทองอยู่อ้ายจงซื้อทองเพิ่นไปไร่เนาะ
อืมอืม
มื้อนี้ก็เลยเข้ามาตืมก็เลยสิมา แจ้งข่าวดีให้กับอ้าย
อืมอืม
เพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นสิสนับสนุนครอบครัวของอ้ายตืมเนาะ
เจ้าเจ้า
ก็ว่าเพิ่นอยากเพิ่นอยากเฮ็ดนาโอ่งเก็บน้ำเนาะ
อืมอืม
เพิ่นสิซื้อแท่งปูนนั้นมา
เออ
มาหยองๆขึ้นประมาณสามแท่งแล้วก็เราสิเฮ็ดทางดิน
อืม
ใส่คานนี่ไปใส่
อืม
เฮ็ดบ่อนเก็บน้ำที่ว่าคันฝนตกมาแล้วก็จะมีบ่อนเก็บน้ำไว้ใช้เนาะ
อืมอืม
ณ ช่วงฤดูฝนว่าซั้นเด้อ
อืมแม่นถ้ามันนั้นเขาช่วยมันเฮ็ดนี่โอ้กูดีใจนะอืม
อืมๆ
ไอ้กูดีใจผมยอมรับแล้วโอ้ตามใจที่กูอยากได้โอ้คือ
ก็มีคนมาสนับสนุนเนาะก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่นแนะนำให้ทางน้องนี่มา น้องก็เลยเข้ามาแจ้งแจ้งให้อ้ายเนาะ
อืมอืม
แจ้งให้อ้ายล่วงหน้าเนาะ
ได้ได้ อืมเป็นยัง
อ้ายอ้ายเฮ็ดก็พอ พอสิเป็นอยู่ติเพราะว่าเราจะเอาขนแร่ขนทรายมาแล้วก็เราจะมาหล่อให้พื้นมันขึ้นน่ะ เทเลย
ถ้าว่ามันสร้างเฮ็ดบางเทื่อก็จะได้ ยันมันมันบ่สร้างเฮ็ดซื่อ
อื
บัดถ้าว่ามันมันบอก
ม นี่ คันว่าอ้ายอ้ายบ่ช่างเฮ็ดก็ อ้ายนี่ ขนมักแห่มาไว้เด้อแล้วน้องนี่สิไป
อืมๆ
ซอกอันน่ะคนที่ว่ามันเฮ็ดเป็นเนาะน้องสิได้จ้างมาเฮ็ด
อืม แม่น
เพราะเพียงแต่อ้ายนี่ขนมักแห่อยู่นำมาไว้นี่ท่า
อืมๆ
แล้วน้องสิบอกช่างเขามาเฮ็ด
สร้างเฮ็ดนี่คือว่าบ่บ่เสียเนาะอืม
อืมๆๆ
เฮ็ดต้องแน่นอนต้องได้มันบ่สร้างเฮ็ดนี่อย่ามัน หุ่นตัวนั้นสิเสียโอ แต่มัน
อืมๆๆๆ
เฮ็ดบ่สร้างเฮ็ดมันงาม
บ่งามเนาะเออเดี๋ยวนี้ก็คันได้ไป
อืม ให้คนเฮ็ดให้มันเออให้งามให้ดี
อืม
ให้คนผู้ใดมาเห็นโอ้งามแท้เนาะเออดีใจเนาะ
ตามที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแนะนำให้เนาะก็ให้มาถามอ้ายนี่เนาะคันคันว่า
เจ้าๆๆ
อ้ายช่างเฮ็ดก็สิให้อ้ายเฮ็ดเลยคันอ้าย บ่ช่างเฮ็ดก็ ให้ไปจ้างช่างมาเฮ็ดให้
อืมๆเป็นหยังน่ะ
เนาะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อ้ายมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อบางเทื่อคือว่าอ้ายว่านี่
เออๆๆ
บางเทื่อเฮ็ดมันบ่ได้งามบ่สร้างเฮ็ดเด้อ
อือๆๆๆ
อืมก็อ้ายสร้างเฮ็ดนี่อ้ายบ่บ่ว่าแหละ
<laughs>
อืม เขาซะเลยนะครับแฮ่งอ้ายก็ดีใจโอ
อืมๆๆ
อ้ายก็อยากได้แท้คือว่า อ้ายบ่สร้างเฮ็ด
อืม
เฮ้ยมันเขา จูนสร้างเฮ็ดมาเฮ็ดเฮ้อ อ้ายสิงามสิดี
นั่นล่ะครับแล้วนี่ก็บอกอ้ายรู้แล้วก็น้องก็สิได้ ไปซอกช่างนั้นมาเฮ็ด
เจ้าๆๆ
แล้วอ้ายนี่ คนแบกไปแบกขี้แห่มาไว้ท่าเด้อ
อืม เฮ็ดนี่มันเอาประมาณเท่าใดเนาะ
แห่นี่ก็ โอ้ก็เอา หลายสมควรเนาะประมาณห้าหกเป๋านี่แหละ
เอาเปาเนาะ ตัวน้อยๆก็ ตัวมัน ใหญ่ๆก็บ่ดีเนาะ
เออเอาตัวธรรมดาคือซ้ำใจเขาเทพื้นนี่แหละ
อืมๆคือมือคือมันซุมื้อนี้เนาะ
เออคือเขาสิเขาเทพื้นจั่งนี้แหละ
อืมๆ
เพราะว่าเราจะมาหล่อแบบเทพื้นเราจะหล่อเฮ็ดหนาขึ้นนิดหนึ่งนี่
เออเป็นหยังเนาะ
แล้วเราก็จะมาเทบ่อนเราใช้น้ำใช้หยังแหน่น่ะ
อืมๆเออคันมันเอาขึ้นแบบนั้นนี่อ้ายก็ ไปเก็บบ่ได้
อืม เอาแบบนี้แหละแบบนี้หินน้อยๆแล้วจะนี่แหละที่เขาเทพื้นนี่แหละ
อืมๆ อืม
อยู่นำห้วยนี่ก็มีหลายเนาะ
เออมีอยู่ตัวนั้นให้มาอ้ายก็มันสิใส่ มันแปะมันเฮ็ด เตมาไปอยู่นี่
อืมๆๆ
ประมาณนึง สี่ห้ากระสอบกูสิพอเนาะ
อืม เบิ่งปู ปูนก็เบิ่งเอาเทบ่อนพื้นมันก็เป่าหนึ่ง บ่อนยองอุ้งสามอันสักเป่าหนึ่งแล้วก็ มี เราสิเทบ่อนที่ว่าเราใช้น้ำเราน้ำมันคันเราบ่เทมันเจอะเนาะก็ต้องได้เท
อืมแม่นเนาะ แม่น
ประมาณสองเป่า
ๆสองเป่าเนาะ
สองเป่านี่ประมาณสาม สามสิบคุนี่แหละ
อืมๆๆ
สามสิบคุปูนนี่แหละ
อืมๆ
สำนั่นล่ะ
อืม
แล้วเฮาเฮาใช้นี่เฮาจะใช้ทางเนี่ย
เออใช้นี่ก็ได้
ทางเนี่ย
อืม
หรือว่าใช้ทางต่ำเนี่ยทางต่ำมันต่ำโพดเนาะมันบ่ได้เนาะ
อืม ก็มาอยู่นี่ที่ผมมันคือว่ามันออกไปออกมานี่อยู่นี่ก็ดีกว่าเนาะ มีสองทางเออ
ใช้ทางเนี่ย
อยู่นี่ที่กูอยากตั้งบอลนั่นนี่เนาะ
อ๋อ
ก่อนมันเขาเคยไปมามานี่ใส่เนี่ยกูดีกว่านะว่าเนาะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวนี้เฮาก็จะได้มาเบิ่งบอนที่ว่าเฮาจะใช้เนาะ นี่พี่น้องนี่ เฮาจะได้ใช้ด้านนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะใช้อยู่นี่เลย ใช้จุดนี้เลยแหละนี่ เราจะได้ใช้จุดนี้เลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามัน จะสะดวกสบายเวลาใช้น้ำเนาะนี่ มัน ใช้ค่ามันจะมันก็จะสูงนิดนึงแหน่ คันเราใช้เบื้องทางนี้นี่มันจะต่ำพ่อแม่พี่น้อง นี่ คันเราใช้ทางนี้มันจะต่ำ มันจะต่ำเกิน ท่อนึงก็เกือบจุแล้วนี่นะ มันสองท่อนี่ สองท่อนี่จะจุเลยพ่อแม่พี่น้องตัวนี้นะ จะต่ำเนาะ คันเราใช้ทางนี้นี่สามท่อนี่พอดีงามเลย นี่ คันเราใช้ทางนี้นะ สามท่อนี่มันก็น่าจะหลุดใช้คาลงมาประมาณสามเซนพอดีแม่นงาม นี่พี่น้อง
เห็นบนนี้กูได้ที่เนาะเนาะ
ใช้ทางไหน
บนนี้บนบนนี้กับบนนี้กู สิได้มั้ย อยู่นี่มันจะกว้างนี่
ใช้ทางนี้
เออ น้องทำน้องว่าเออดีเฮ็ดอยู่ใส่กูเฮ็ดอยู่นั่นกูได้คือกัน
อ้าวเฮ็ดใช้ทางนี้อะใช้นี่มันจะถึกทางเลยเด้ถึกทางออกเลยเด้บ่ถึกอ่ะ
อยู่เนี่ย
อืม
คุณทางออกไปมัน ถึกเอ้เนาะ
นี่ครับเพิ่นเฮาเฮ็ดทางลิ้นมอดนี่เนาะ
เออ ใส่ใส่
ถึกเลยเด้
ทางออกไปนี่ก็ได้ดีเนาะ
มันใหญ่เด้
ใหญ่เนาะ แม่เนาะ
ท่อนี่มันก็อยู่ระดับนี้แหละ อยู่ระดับนี้พี่แหละท่อน่ะ
อืมอืม
มันจะได้เทมันเลย
มันเป็นทางไปที่ใส่เนาะ
อืม ใส่บ่นี้ปัดถึกทางมาเนาะ
เออแม่เนาะ บ่อนนี้กูได้คือกันเนาะ บ่อนนี้ทางไป ทางพี่
นี่ เฮาก็อุ้งซะนี่ เฮาจะอุ้งซะนี่เนาะ
อืม
เฮาอุ้งซะนี่เฮามันตรงอยู่นี่ แล้วเฮาก็ฝังท่อไปเอา เฮาซื้อท่อมาเอา
อืม
ซื้อท่อมาฝังฝังฝังไปแล้วไปใส่พุ่นแทงนึงเฮาซัดน้ำอยู่พุ่นเอา
อืมอืม
นี่เพราะว่าบนบ่อนเก็บน้ำเฮาซื่อเนาะ
ประมาณมัน สาม
เออเม็ดนึงดู
เมตรหนึ่งอ่ะ
เออ
เมตรหนึ่งเออเมตรหนึ่ง
สุดตัวนี้แม่นเลยนะ
สุดนี่เออ
นี่ นี่ สุดสุดใหม่ที่เลยแหละเฮาเทน่ะ เฮาตีสีสีแจ้งใส่แล้วก็
เออคือมันคือมันน้ำดินเนาะ
ทอก อืม
ซีเจคือมันน้ำน้ำดินเนี่ยเฮ็ดคือกันน้ำวินเขาเฮ็ดเนาะ
อืม
น้ำดินนี่ก็มันประมาณ
นี่เฮาเฮาเทได้เลยตัวนี้นะเฮาเฮาจะจะตีไปสีแจ้งแล้วก็ อืมเฮาจะตีอ้อม เฮาจะเอาไม้แป้นมาตี ตีอ้อมเฮาก็ทอกเทขึ้นประมาณส่ำนี้เลย
เออ
ทอกเทเพียงๆแล้วก็เฮาก็จะได้เอาแท่งปูนมายองใส่
อืมอืม
ยองยองขึ้น
อืมให้ส่งเงินเนาะ
อืมให้สูงหน่อยนึงเพราะว่าเฮาเอาท่อใส่แล้วเฮาก็ ฝังท่อไปพุ่น
อืมอืม ได้ได้
ฝังท่อไปตามนี้เลย ไปตามนี้แล้วเฮาก็ ไปซะพุ่น องค์หนึ่ง แท่งหนึ่งมันจะซ้ำนี่เลยมันจะต่ำซ้ำนี่
อืมอืม
เวลาใส่น้ำเปิดพุ่นเอาเปิดก๊อกพุ่นเอาเลย
เออได้ได้ได้
เฮ็ดจังนั้นเอา
อืม
มา
ถ้าว่าน้องนี่ค่อยเห็นน้องน้องนี่ค่อย
อืมอืม
ค่อยมันค่อยเฮ็ดนี่ ได้
อืมอืมอืม
ดีเฮ็ดอยู่ไสก็เฮ็ดอยู่นั่นแหละเขาอ้ายอ้ายบ่ตีแหละ
อืม เดี๋ยวนี้แม่นเฮา คันเฮาใช้น้ำนี้มันจะเปื้อนอยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮาเฮาก็จะ เฮ็ดบนอุงเก็บน้ำอยู่นี่
อืมอืม
อุงเก็บน้ำอยู่บ่อนนี้แล้วเฮาก็ จะฝังท่อไปแล้วก็เฮ็ดก๊อกอยู่พุ่นเลย
ออกพุ่นเนาะเออดีดี
ออกอยู่พุ่นเลย อืมอืมอืมเฮ็ดนี่เด้ออ้ายเด้อ
โอเค เจ้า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 
น้องได้เข้ามาก็มื้อนี้ก็ได้มาบอกให้อ้ายแล้วก็ให้อ้ายเกียม คือน้องบอกอ้ายแหละ
เจ้าเจ้า
ก็ได้แบกแฮมาวางไว้
อืม
หลายเท่าใดดีแฮนะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เพราะว่าเราจะมาเทตัวนี้ได้แล้วก็เราจะไปเทบอนที่ว่าเราใช้น้ำแหน่เนาะ
อืมอืมเจ้าเจ้า
มื้อนี้ก็น้องก็ย้ายเวลาเข้ามาบอกอ้ายแล้วก็มื้ออื่น ถึงมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็น้องก็สิได้เอา แท่งปูนนั้นมาใส่เลย
เจ้าเจ้าเออ
เนาะ
เจ้าเจ้าดีใจ
อืม เท่านั้นเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็น้องสิได้ขอลากลับบ้านก่อน
เจ้าเจ้า
เพราะว่าน้องก็ยังติดภารกิจบ่อนอื่นแหน่เพราะว่าน้องก็ได้ยัดเวลาเข้ามาบอกอ้ายก่อนเนาะ
อืมอืม เจ้าเจ้าเจ้าเป็นยังนะ
เอาๆกลับก่อนกลับก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า แต่ว่าน้องได้ซอยเนี่ยไอ้กูดีดีใจแล้ว
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังเนาะโอเคโอเคโอเคน้องก็ได้เข้ามาตามที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแนะนำให้มาเนาะว่าให้
ยอมรับทั้งหมดเนอะ แต่ละชนิด เจ้าเจ้าเจ้า
ไปช่วยเหลือครอบครัวของจงสุทอเด้อเฮ็ดนู่นนี่แบบนี้แบบนี้เด้ออ่าน้องน้องก็ได้เข้ามา
เจ้าเจ้าเจ้า เออเออดีใจดีใจ
เอากลับก่อนกลับก่อน
เจ้าเจ้าเจ้า
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการมาแจ้งข่าวดีให้กับอ้ายจงซื้อทอเนาะบ่าวอ้วนก็ได้เข้ามาตามคำขอของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะว่าให้ไปแจ้งข่าวดีให้กับครอบครัวของอ้ายจงซื้อทอว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนครอบครัวเพิ่นตืมเนาะก็คือการจะมาสร้างโอ่งเก็บน้ำเนาะโอ่งเก็บน้ำไว้ใช้ยามฤดูฝนเนาะโอ่งเก็บน้ำที่ว่าเราจะใช้แท่งปูนเราจะใช้แท่งปูนแล้วก็เราจะมาเทมาจยองๆกันขึ้นเนาะแล้วเราก็จะได้ใช้หางลิ้นจะได้เฮ็ดหางลิ้นนั่นหลังจากที่ว่าฝนตกลงมาใส่คาใส่คาจะย่อยลงมาใส่หางลิ้นหางลิ้นก็จะย่อยใส่โอ่งเดียวเฮ็ดเกียมไว้เนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่อ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็คอยติดตามรับชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วถ้าอยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของอ้ายจงซื้อทอเพิ่นตืมอีกก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าพ่อแม่พี่น้องบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนท้ายในคลิปต่อไปเนาะก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมส่ำนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ